สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับฟีเจอร์ใหม่ของ Premiere Pro CC 2021 กันนะครับ ว่ามีอะไรใหม่ๆที่น่าสนใจบ้างสำหรับในเวอร์ชันนี้จะมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเราจะพูดถึงฟีเจอร์ใหม่เพียงไม่กี่อย่างเท่านั้นนะครับ อย่างแรกที่น่าสนใจเลยก็คือ การทำคำบรรยายหรือแคปชั่นนั้นได้ถูกพัฒนาขึ้นใหม่ทั้งระบบ เราจะเห็นได้จากบน Panel Timeline มีการเพิ่มแทร็กของแคปชั่นขึ้นมาต่างหาก เพื่อใช้ใส่คำบรรยายหรือแคปชั่นลงไปในงานตัดต่อโดยเฉพาะครับ ช่วยให้การทำงานที่เกี่ยวข้องกับการทำคำบรรยายหรือแคปชั่นนั้นสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ โดยการใช้งานเราจะต้องเลือกรูปแบบการทำงาน หรือ Workspace ให้เป็นแคปชั่นเสียก่อน ถึงจะทำคำบรรยายหรือแคปชั่นได้ ซึ่งจะต่างไปจากในเวอร์ชั่นก่อนๆนะครับ การนำผลงานที่ได้ตัดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ออกไปใช้ในรูปแบบของไฟล์วิดีโอ หรือที่เรียกว่า Export นั้น ถ้าเราไม่ได้ต้องการที่จะไปปรับแต่งค่าอะไรเพิ่มเติม เราสามารถทำได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นครับ เพียงแค่คลิกปุ่ม Quick Export และกำหนดค่าเพียงไม่กี่ขั้นตอน ซึ่งเป็นการกำหนดค่าแบบมาตรฐาน และเข้าใจได้ง่าย เราก็จะได้ผลงานที่ต้องการจะ Export ไปใช้ได้อย่างรวดเร็วแล้วครับ Scene Edit Detection เป็นคำสั่งที่ใช้ในการเปลี่ยนคลิปวิดีโอที่ได้เคยถูกตัดต่อและ Export ออกไปแล้ว ให้สามารถกลับไปตัดต่อและแก้ไขได้อีกครั้งครับ โดยการคลิกขวาที่คลิป แล้วเลือกคำสั่ง Scene Edit Detection โปรแกรมจะตรวจจับคลิปวิดีโอ เพื่อค้นหาจุดตัดหรือ Edit Point จากภาพเหตุการณ์ในคลิป ที่คิดว่าเคยถูกตัดต่อมาก่อน แล้วจะเปลี่ยนจากคลิปก้อนเดียว เป็นคลิปที่ถูกตัดซอยตาม Edit Point หรือจุดตัดต่างๆ เพื่อให้เราได้กลับไปแก้ไขงานตัดต่อขึ้นมาใหม่ได้ ซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องที่เราไม่สามารถไปหาไฟล์ต้นฉบับเดิม มาตัดต่อแก้ไขได้นั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับฟีเจอร์ใหม่ของ Premiere Pro CC 2021 น่าใช้ทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ ส่วนฟีเจอร์อื่นๆที่เหลือก็ให้ลองไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ